สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าหมีปีฉลูก็มาพบกับทุกท่านหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาพบนานมากๆเหลือเกินเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe นะคะ ที่ทุกๆคนเนี่ยก็ให้กำลังใจมีทั้งคอมเมนต์ในการติแล้วก็ชมนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมาให้เห็นหน้าค่าตากันเลยนะคะว่าป้าหมีเนี่ยหน้าตายังไง แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามสำหรับหนังสือชาววังช่างเล่าเรื่องผีนะคะ โดยจินชยาเขียน อันนี้ทางสถานีป้าหมีปีฉลูก็ได้ขออนุญาตกับท่านผู้เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการอนุญาตเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะหยิบยกในตอน อันนี้ขึ้นมานะคะ เป็นตอนบางแสนแดนสุขีนะคะ งั้นวันนี้เรามาฟังแล้วก็มารับชมด้วยกันเลยนะคะ พอเอ่ยถึงทะเลที่ใกล้กรุงเทพ บางคนอาจนึกถึงพัทยา แต่ในช่วง 40 กว่าปีที่ผ่านมา สถานที่ตากอากาศใกล้กรุงเทพที่ฮิตติดตลาดที่สุด จะเป็นที่อื่นไปไม่ได้นอกจากบางแสนนั่นเอง บางแสนเป็นสถานที่ตากอากาศยอดฮิตของคนกรุงเทพ และของคนไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2486 จนได้รับการขนานนามว่า บางแสนแดนสุขี ด้วยหาดทรายชายทะเลที่ยาวต่อเนื่องถึง 4.5 กิโลเมตร แบ่งเรียกชื่อได้ตาม 3 ช่วงคือ หาดบางแสน แหลมแท่ง และหาดวอนภา แต่ที่แม่นำมาเล่าสู่กันฟังก็คือหาดบางแสนนั่นเอง บางแสนในปัจจุบันอาจถูกมองข้ามไปในสายตาหนุ่มสาวกรุงเทพ เพราะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะอึกทึกครึกโครมไปด้วยร้านให้เช่า ห่วงยางในรถยนต์ และเก้าอี้ผ้าใบพร้อมร่มให้เช่า นั่งที่หาดทรายชายทะเล จนแทบไม่มีที่ว่าง เป็นที่นิยมนั่งกินอาหารทะเลและส้มตำไก่ย่างที่เร่ขายกันอยู่เกลื่อนหาด ข้าพเจ้าจำได้ว่าทัวร์ชิงฉับและจักรยานให้เช่า เป็นสิ่งคู่หาดบางแสนมาช้านาน โชคดีที่ช่วงนี้หาดบางแสนดูสะอาดขึ้นบ้าง พอให้คนไปเล่นน้ำทะเลได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ แต่ในสมัยที่แม่แต่งงานกับพ่อใหม่ๆ บางแสนเป็นที่ที่ไฮโซเชียวละต้องคนที่มีรถเก๋งขับเท่านั้นถึงจะมีโอกาสไปเที่ยวได้ ถนนหนทางก็ไม่ได้มีทางสองชั้นแบบสมัยนี้ ต้องใช้เวลาขับรถนานหลายชั่วโมงทีเดียว สมรรถนะของรถตอนนั้นไม่สามารถเทียบปัจจุบันได้ เรียกว่าใกล้ก็กลายเป็นไกล และสมัยก่อนพัทยาก็ยังไม่เป็นที่รู้จัก หัวหินก็ไกลมากๆ ต้องเตรียมเสบียงไปค้างคืนกันยกใหญ่ ส่วนชายทะเลภาคใต้ไม่ต้องพูดถึง ไกลและไปยากเหมือนต่างประเทศงั้นเชียว พ่อกับแม่ก็หาวันว่างช่วงวันหยุดไปเที่ยวบางแสนกันเหมือนคนอื่นๆในสมัยนั้น พ่อจองบังกะโลของเทศบาลไว้ ไปค้างคืนกับแม่อย่างมีความสุข ตามประสาครอบครัวหนุ่มสาว ที่ตอนนั้นยังไม่มีสมาชิกมาเพิ่ม อยู่กันแค่2คนเท่านั้น พ่อกับแม่ขับรถกันไปหลายชั่วโมง พอไปถึงบางแสนก็ไปเช่าบังกะโลเทศบาลที่จองไว้ล่วงหน้าทันที บังกะโลนั้นสร้างด้วยไม้ชั้นบน ส่วนชั้นล่างเป็นตึก มีลักษณะโปร่ง แบบบ้านพักตากอากาศสมัยก่อน ไม่มีเครื่องปรับอากาศ มี2ห้องนอน ห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกลาง และห้องน้ำครบครัน แถมมีระเบียงให้นั่งเล่นเย็นใจริมทะเลกันอีกด้วย นับว่าทันสมัยมากในยุคนั้น พ่อกับแม่ได้พักบังกะโลหมายเลข10 ซึ่งเป็นที่พักที่ดีที่สุด เป็นบังกะโลค่อนข้างใหม่ ทาสีเขียว แม่ก็เข้าไปล้างหน้าล้างตา และเอากระเป๋าเดินทางไปเก็บที่ในห้องนอน ระหว่างล้างหน้าก็รู้สึกว่าแปลกๆ และกระเป๋าเดินทางที่วางไว้ อยู่ดีๆก็ล้มตึ้งลงมาซะอย่างนั้น แต่ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าสงสัยจะลมแรง พ่อกับแม่ไปรับประทานอาหารทะเลกันแถวๆนั้น แล้วกลับเข้ามานอนอย่างสุขี บรรยากาศบางแสนตอนกลางคืนสงบเงียบ เนื่องจากคนนิยมขับรถไปเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ ไม่ได้ค้างคืน เพราะที่พักก็มีแต่บังกะโลเทศบาลนั่นแหละ ไม่ได้มีโรงแรมหรือที่พักอะไรมากมายนัก ต้องตั้งใจมาพักและจองล่วงหน้าเท่านั้น ความจริงแม่บอกว่าคนก็เยอะ พอดูบังกะโลให้เช่าเต็มทุกหลัง บางบ้านเปิดไฟสว่างไสว มีเด็กๆและเพื่อนๆมาอยู่กันอย่างคลึกครื้นไม่น่ากลัวเลย พอตกดึกแม่ก็เข้านอนคนละเตียงกับพ่อ นอนไปเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับก็เห็นอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ร่างนั้นใส่เสื้อผ้าทันสมัยสีชมพูสด ใบหน้าที่ตกแต่งไว้อย่างดี ยิ้มแย้มทักทายอย่างเป็นมิตร มันจะดีกว่านี้มากทีเดียว ถ้าไปเจอกันตอนกลางวันไม่ใช่กลางคืน และไม่ใช่มานั่งอยู่ปลายเตียง ที่น่าตกใจไปกว่านั้น ร่างสวยสะคราญที่มานั่งยิ้มอยู่ปลายเท้า ไม่ได้มีแค่มาคนเดียว ยังพาเพื่อนมาอีก3 รวมเป็น4ตน ทำไงดี แม่นอนคิดอยู่ในใจด้วยความหวาดกลัว จะร้องอะไร พูดอะไรก็พูดไม่ออก แบบที่เขาเรียกกันว่าผีอำนั่นแหละ อึกอึกอักอักอยู่สักพัก แม่ก็เรียกพ่อได้ คุณอานนท์ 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 เสียงพ่อมาจากเตียงข้างๆ รู้แล้วกำลังท่องคาถาอยู่ พอแม่เรียกพ่อได้กระโดดพลุ้งทีเดียวขึ้นไปนั่งเบียดพ่อทันที และร่างทั้งสี่ก็หายไป ตกลงคืนนั้นแม่แทบไม่ได้นอน สวดมนต์ยาวเหยียด และนอนหลับๆตื่นๆไปตลอดคืนด้วยความหวาดกลัว พอเช้ามืดก็รีบเก็บของเผ่นกันโดยไว พ่อเล่าว่าเห็นผีทั้งสี่ตนมานั่งตั้งนานแล้ว พอเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นก็เห็นเลย แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เลยนอนท่องคาถาไล่ผีอยู่ จนกระทั่งแม่เรียกนั่นแหละถึงจุกลุกได้ ทุกวันนี้เวลาฉันไปแถวแถวบางแสน ขับรถผ่านบังกะโลกลุ่มนั้นทีไร ก็ยังนึกถึงเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังทุกครั้ง ป่านนี้บังกะโลเหล่านั้นก็ยังอยู่ ยังไม่ได้ปรับปรุงหรือรื้อปลูกใหม่ เบอร์ 10 จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามสถานีป้าหมีปีฉลู แล้วคราวหน้าจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับชาววังช่างเล่าเรื่องผีอีก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะหาซื้อหนังสือของจินชยาเขียนนะคะ ตอนนี้ทำออกมาทั้งหมด4เล่มแล้วนะคะ ก็มีเล่มแรกเลยก็คือชาววังช่างเล่าเรื่องผี เล่มนี้ป้าหมีก็ยังตามอ่านอยู่ให้ฟังนะคะ แล้วก็ชาววังช่างเล่าเรื่องผีนอกวังนะคะ แล้วก็ชาววังช่างเล่าเรื่องผีต่างแดน อันนี้นะคะก็น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวอีกหน่อยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่ป้าหมีก็ไปซื้อมาก็คือชาววังช่างเล่าเรื่อง พญานาคนะคะ ตรงนี้นี่ทุกคนก็สามารถจะเข้าไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป ร้าน C1 Book หรือว่าร้านในอินทุกสาขาได้เลยนะคะ จริงๆแล้วบางทีเนี่ยหนังสืออาจจะไม่มีอยู่ที่เชลฟ์แล้ว หรือเปล่าเพราะว่าขายดีมาก ก็ลองเขียนชื่อหนังสือลงไปนะคะ แล้วก็ลองค้นอยู่ใน Google แล้วก็ส่ง ISBN ให้ตามแต่ละร้านเนี่ยก็ลองค้นหาดูว่าอยู่ที่สาขาไหนได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ